ลองนึกภาพดูสิ ในขณะที่คนทั้งโลกต่างคิดว่ารถยนต์ไฟฟ้า อี วี เอส คืออนาคตแต่กลับมีบริษัทหนึ่งที่สร้างความประหลาดใจให้กับทุกคน ซี อี โอ ของ Koenigsegg ได้เปิดตัวเครื่องยนต์ที่ตั้งคำถามกับคำกล่าวอ้างอันสูงส่งของอุตสาหกรรมนี้ เขาแย้งว่าแบตเตอรี่และรถยนต์ไฟฟ้าไม่ใช่หนทางเดียวที่จะก้าวไปข้างหน้าแต่ยังมีทางเลือกอื่น ที่อาจชาญฉลาดและทรงพลังกว่า และตัวเลือกนั้นก็คือเครื่องยนต์ใหม่ของพวกเขา Dark Matter Gemera ซึ่งไม่ใช่แค่เครื่องยนต์ธรรมดาแต่เป็นเทคโนโลยีที่พร้อมจะแข่งขันกับ อี วี เอส ทั้งในด้านสมรรถนะและระยะทางไฮเปอร์คาร์ Gemera แสดงให้เห็นว่าเมื่อพลังไฟฟ้าและเครื่องยนต์นวัตกรรมผสานรวมกันผลลัพธ์ที่ได้จะพลิกโฉมอุตสาหกรรมโดยรวม ในขณะที่บริษัทอื่นๆ พึ่งพาแบตเตอรี่เพียงอย่างเดียว Koenigsegg ได้พิสูจน์แล้วว่าโลกยังไม่เห็นศักยภาพที่แท้จริงของเทคโนโลยีไฮบริด นี่คือเหตุผลที่ผู้คนต่างพูดว่าเครื่องยนต์นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การขับเคลื่อนรถยนต์เท่านั้น แต่ยังเป็นการท้าทายอนาคตของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด คำถามสำคัญในตอนนี้คือ Dark Matter จะหยุดยั้งการแข่งขันรถยนต์ไฟฟ้าได้จริงหรือไม่หรือมันจะยังคงเป็นเพียงการทดลองทางเทคโนโลยีขั้นสูงอีกชิ้นหนึ่ง ติดตามชมจนจบวิดีโอเพื่อลุ้นรับข้อมูล เพราะข้อมูลที่คุณจะได้ค้นพบจะทำให้คุณตกตะลึง และใช่แล้วกดติดตามช่องก่อนดำเนินการต่อเพื่อเป็นคนแรก ที่จะได้รับวิดีโอสุดเร้าใจแบบนี้ชื่อ Koenigsegg ชวนให้นึกถึงรถยนต์ที่ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่ยังเป็นความมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมอีกด้วยเรื่องราวของบริษัทเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เมื่อชายหนุ่มคนหนึ่งคริสเตียนฟอน โคเอนิกเซกใฝ่ฝัน ที่จะสร้างซุปเปอร์คาร์ที่เร็วที่สุด และล้ำสมัยที่สุดในโลก ในตอนนั้นความฝันนี้ดูเหมือนความฝันในภาพยนตร์ เพราะยักษ์ใหญ่อย่างเฟอร์รารี่ ลัมโบกินี และแมคลาเรนต่างก็มีอยู่แล้วในวงการนี้ แต่คริสเตียนเชื่อว่าหากใครมีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า ก็สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดได้ด้วยวิสัยทัศน์นี้ Koenigsegg จึงถือกำเนิดขึ้น จุดเริ่มต้นนั้นไม่ง่ายเลยด้วยโรงรถขนาดเล็กและทีมงานที่จำกัด พวกเขาจึงสร้างต้นแบบคันแรกขึ้นมาได้ พวกเขาเผชิญกับปัญหาเงินทุนความท้าทาย ทางเทคนิค และแรงกดดันทางการตลาดแต่พวกเขาไม่เคยยอมแพ้ Koenigsegg ค่อยๆ สร้างสรรค์รถยนต์รุ่นที่ไม่เพียงแต่เร็วเท่านั้นแต่ยังล้ำหน้าทางเทคโนโลยีอีกด้วยด้วยเหตุนี้ ภายในเวลาไม่กี่ปี Koenigsegg จึงเป็นที่รู้จัก ในฐานะนวัตกรรมที่เหนือขีดจำกัดวิสัยทัศน์ของ Koenigsegg ชัดเจนเสมอมา พวกเขาต้องการสร้างไม่ใช่แค่รถยนต์แต่รวมถึงเครื่องจักรที่เชื่อมช่องว่างระหว่างสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ รถยนต์แต่ละคันของพวกเขาล้วนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในโลกยานยนต์ไม่ว่าจะเป็นการใช้คาร์บอนไฟเบอร์ที่เบาที่สุด อัตราเร่งที่เร็วที่สุดในโลก หรือเทคโนโลยีที่บริษัทอื่นไม่เคยคาดคิดมาก่อนนี่คือเหตุผลที่รถยนต์ Koenigsegg ไม่ใช่แค่ของเล่นสำหรับคนรวยแต่เป็นมาตรฐานของอุตสาหกรรมยานยนต์โดยรวม ทีนี้มาดูปัจจุบันกันบ้างทั่วโลกต่างยอมรับรถยนต์ไฟฟ้า อี วี เอส ว่าเป็นอนาคตเทสลา บิทและบริษัทใหญ่ๆอีกหลายบริษัทต่างคาดการณ์ว่าเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลจะแทบจะสูญพันธุ์ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า แต่ ซี อี โอ ของ Koenigsegg มีมุมมองที่แตกต่างออกไปเขาเชื่อว่า อี วี เอส เป็นการเปลี่ยนแปลงที่จำเป็นแต่ อี วี เอส ไม่ใช่ทางเลือกเดียวการผลิตแบตเตอรี่จำเป็นต้องใช้โลหะหายาก โครงสร้างพื้นฐานด้านการชาร์จยังไม่พร้อมใช้งานทุกที่และความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดที่ อี วี เอส ต้องเผชิญคือการเดินทางไกล และความต้องการพลังงานอย่างต่อเนื่อง คริสเตียนกล่าวว่าหากเราผสานรวมเครื่องยนต์และพลังงานไฟฟ้าเข้าด้วยกันอย่างถูกต้องเราจะสามารถสร้างเทคโนโลยีที่ชาญฉลาดและยั่งยืนกว่า อี วี ได้ แนวทางนี้ทำให้พวกเขาแตกต่างจากบริษัทอื่นๆ ในขณะที่แบรนด์อย่างเทสลากำลังวางเดิมพันอนาคตที่เน้นรถยนต์ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว Koenigsegg ต้องการพิสูจน์ว่าอนาคตแบบหลายเส้นทางการผสมผสานเทคโนโลยีที่หลากหลายเข้าด้วยกัน เป็นเส้นทางที่ถูกต้องเขากล่าวว่า เราต้องยอมรับรถยนต์ไฟฟ้ารถยนต์ไฮบริดและเครื่องยนต์แบบใหม่ เครื่องยนต์สสารมืดคือผลลัพธ์ของแนวคิดนี้เครื่องยนต์ที่เล็กน้ำหนักเบาแต่ทรงพลังพอที่จะยืนหยัด และท้าทายการแข่งขันรถยนต์ไฟฟ้าเครื่องยนต์สสารมืด มันคืออะไร แค่เอ่ยถึงเครื่องยนต์สสารมืดก็ทำให้นึกถึงเครื่องจักรอันลึกลับ และทรงพลัง และนั่นคือความจริง เครื่องยนต์ใหม่ที่ Koenigsegg เปิดตัวนั้น แทบจะเรียกได้ว่าเป็นการปฏิวัติวงการอุตสาหกรรมยานยนต์เลยทีเดียว มาทำความเข้าใจกันว่า engine นี้คืออะไรทำงานอย่างไร และทำไมถึงถูกเรียกว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมอย่างแรกเลย engine สสารมืดมีขนาดเล็กกว่า engine ทั่วไปมาก ซึ่งหมายความว่ามันกินพื้นที่น้อยกว่าน้ำหนักเบากว่า และทรงพลังไม่แพ้กัน โดยปกติแล้วเมื่อเรานึกถึงเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ เราจะนึกถึงเครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้นแต่ Koenigsegg ได้ทำลายความคิดนี้ลงแล้ว พวกเขาได้พิสูจน์แล้วว่าเทคโนโลยีสามารถให้กำลังมหาศาลได้แม้จากเครื่องยนต์ขนาดเล็ก เครื่องยนต์นี้ได้รับการออกแบบให้มีขนาดกระทัดรัดประหยัดพื้นที่ในห้องโดยสาร และช่วยให้ติดตั้งส่วนประกอบอื่นๆ ได้ง่าย เช่นแบตเตอรี่มอเตอร์ และอุปกรณ์ขับเคลื่อนมาถึงไฮไลท์ที่แท้จริง นั่นคือกำลังเครื่องยนต์แม้จะมีขนาดเล็ก แต่เครื่องยนต์สสารมืดก็สามารถสร้างแรงม้าได้มาก พอที่จะทำลายสถิติแม้แต่ซูเปอร์คาร์ขนาดใหญ่ที่สุด เครื่องยนต์นี้ทำงานด้วยประสิทธิภาพสูงหมายความว่าผลิตพลังงานได้มากขึ้น โดยใช้เชื้อเพลิงหรือพลังงานน้อยลงยิ่งไปกว่านั้น การออกแบบยังสร้างความร้อนน้อยลงช่วยลดการสูญเสียพลังงานนี่คือเหตุผลที่เครื่องยนต์นี้ ได้รับการยกย่องว่าเป็นผลงานชิ้นเอกทางวิศวกรรม แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นเครื่องยนต์สสารมืดไม่ได้ทำงานเพียงลำพังแต่ยังทำงานร่วมกับแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าอีกด้วย สิ่งนี้ก่อให้เกิดระบบไฮบริดที่ทั้งเครื่องยนต์และแบตเตอรี่ให้พลังงานแก่รถยนต์เมื่อจำเป็นเครื่องยนต์จะจ่ายพลังงาน ในขณะที่เมื่อต้องการการขับขี่ที่นุ่มนวลและเงียบแบตเตอรี่และมอเตอร์ไฟฟ้าจะทำหน้าที่แทน การผสมผสานนี้ทำให้รถยนต์ไม่เพียงแต่เร็วแต่ยังนุ่มนวลและมีประสิทธิภาพอีกด้วย ลองนึกภาพว่าเหมือนมีนักกีฬาที่สามารถวิ่งแข่งระยะไกล และวิ่งเร็ว ได้การทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์สสารมืด และแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าทำให้ Gemera โดดเด่นเครื่องยนต์นี้ถูกขนานนามว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ เพราะช่วยแก้ไขจุดอ่อนที่สำคัญที่สุดของรถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบันทั้งระยะทางและการชาร์จ สิ่งที่ผู้คนกังวลมากที่สุดเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า อี วี เอส ในปัจจุบันคือแบตเตอรี่หมดเร็วและต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในการชาร์จอย่างไรก็ตามเครื่องยนต์ของ Koenigsegg สามารถรองรับแบตเตอรี่ได้ ซึ่งหมายความว่าแม้แบตเตอรี่จะหมด เครื่องยนต์ก็ยังคงทำงานต่อไปหมดความกังวล เรื่องการหาสถานีชาร์จ ทำให้การเดินทางระยะไกลสะดวกสบายยิ่งขึ้น คุณสมบัติที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือน้ำหนักของมัน เครื่องยนต์สสารมืดมีน้ำหนักเบามากจนช่วยลดน้ำหนักของรถทั้งคันได้อย่างมาก ยิ่งรถมีน้ำหนักเบาเท่าไหร่รถก็จะวิ่งได้เร็วขึ้นเท่านั้น และใช้พลังงานน้อยลงเท่านั้น นี่คือเหตุผลที่การผสานเข้ากับไฮเปอร์คาร์ Gemera ได้ยกระดับสมรรถนะไปอีกขั้น คำถามก็คือทำไมบริษัทอื่นๆ ถึงไม่ประสบความสำเร็จ Koenigsegg คิดนอกกรอบเสมอมาในขณะที่บริษัทอื่นๆ มุ่งเน้นแต่ อี วี เอส หรือเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ Koenigsegg กลับสร้างสรรค์การผสมผสานที่ดีที่สุดของทั้งสองสิ่งนี้ พวกเขาเชื่อว่าแบตเตอรี่และเครื่องยนต์ที่ผสานรวมกันสามารถสร้างหน่วยพลังงานที่ทรงพลัง และมีประโยชน์มากกว่ารถยนต์ไฟฟ้าหรือเครื่องยนต์เพียงอย่างเดียว ชื่อของเครื่องยนต์คือสสารมืด ซึ่งสะท้อนถึงพลังลึกลับของมันเช่นเดียวกับที่สสารมืด ในจักรวาลแม้จะมองไม่เห็น แต่กลับมีอิทธิพลต่อทั้งจักรวาลเครื่องยนต์นี้ แม้จะมีขนาดเล็กแต่ก็มีศักยภาพที่จะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งหมด มันถูกเรียกว่าไม่ใช่แค่เครื่องยนต์แต่เป็นวิถีแห่งอนาคต ในท้ายที่สุดเครื่องยนต์สสารมืด ไม่ใช่แค่สิ่งประดิษฐ์ใหม่ของ Koenigsegg แต่เป็นสัญญาณบอกอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งหมดว่าอนาคตจะไม่จำกัดอยู่แค่ อี วี เอส เราอาจจะได้เห็นระบบส่งกำลังไฮบริดแบบนี้มากขึ้น ในอนาคตแต่จุดเริ่มต้นมักจะเริ่มต้นจากคนที่กล้าคิดต่างเสมอ และในครั้งนี้ชายคนนั้นคือคริสเตียน ฟอน เคอนิกเซกผู้ซึ่งด้วยเครื่องยนต์สสารมืดได้แสดงให้โลกเห็นว่าคุณไม่จำเป็นต้องเดินตามฝูงชน เพื่อปฏิวัติแต่คุณต้องสร้างเส้นทางของคุณเอง Gemera ไฮเปอร์คาร์มหัศจรรย์แห่งเทคโนโลยี Gemera ของ Koenigsegg ไม่ใช่ไฮเปอร์คาร์ธรรมดาธรรมดาเรียกได้ว่าเป็นรถระดับเมกะคาร์อย่างแท้จริง เพราะมันเปลี่ยนไปด้วยทุกสิ่งที่ไม่มีใครในโลกยานยนต์กล้าจินตนาการได้ Koenigsegg ได้ผสานเครื่องยนต์สสารมืดและมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าด้วยกันเพื่อสร้างการผสมผสานที่เหนือกว่ารถยนต์คันอื่นๆในโลก ทั้งในด้านสมรรถนะความเร็วและระยะทาง มาทำความเข้าใจกันแบบง่ายๆว่าทำไม Gemera ถึงพิเศษ นักจุดเด่นที่สุดคือระบบส่งกำลัง เครื่องยนต์สสารมืดนั้นมหัศจรรย์ในตัวมันเอง แต่เมื่อประสานเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าผลลัพธ์ที่ได้คือแหล่งพลังงานที่แผ่พลังงานจากทุกทิศทาง Gemera มีมอเตอร์ไฟฟ้า สาม ตัวหนึ่งตัวที่ด้านหน้าและอีก สอง ตัวที่ด้านหลัง กำลังขับรวมของมอเตอร์เหล่านี้ และเครื่องยนต์สสารมืดสูงถึงหลายพันแรงม้าพลังมหาศาลขนาดนี้ สามารถเปลี่ยนรถยนต์ทุกคันให้กลายเป็นจรวดบนท้องถนนได้ Gemera สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง สอง วินาทีลองนึกภาพว่าคุณกำลังนั่งอยู่ในรถ แล้วทันทีที่คุณเหยียบคันเร่งรถก็พุ่งทะยานขึ้นด้วยความเร็วเทียบเท่าเครื่องบิน ความเร็วสูงสุดของรถกล่าวกันว่าสูงกว่า สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้มันเป็นหนึ่งในไฮเปอร์คาร์ที่เร็วที่สุดในโลก นั่นหมายความว่าหากคุณขับรถคันนี้ด้วยคันเร่งสุดบนทางหลวงคุณจะมองเห็นทุกสิ่งในพริบตาแต่ Gemera ไม่เพียงแต่เร็วเท่านั้นแต่ยังชาญฉลาดอีกด้วยความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของ อี วี คือระยะทางและการชาร์จ อย่างไรก็ตามระบบไฮบริดของ Gemera ทำให้รถรุ่นนี้แตกต่าง อย่างสิ้นเชิงระยะทางวิ่งด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ สิบถึงหกสิบ กิโลเมตร หมายความว่าคุณสามารถขับขี่ในโหมด อี วี เพียงอย่างเดียว ได้หากต้องการและเมื่อต้องเดินทางไกลเครื่องยนต์สสารมืดจะคอยสนับสนุน การผสมผสานนี้ทำให้มีระยะทางวิ่งรวมมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร หมายความว่าคุณสามารถเดินทางได้เป็นระยะทางไกลมาก โดยไม่ต้องชาร์จหรือเติมน้ำมันบ่อยๆ นี่คือสิ่งที่ทำให้ Gemera ไม่ใช่แค่ไฮเปอร์คาร์แต่ยังใช้งานได้จริงสำหรับการเดินทางทุกประเภท ทีนี้มาดูคุณสมบัติกันก่อนไฮเปอร์คาร์มักออกแบบมาสำหรับผู้โดยสารเพียงสองคน แต่ Gemera เป็นไฮเปอร์คาร์สี่ที่นั่ง ซึ่งหมายความว่าคุณจะได้สัมผัสสมรรถนะแบบเดียวกับที่เคยถูกจำกัดไว้เฉพาะในสนามแข่งแม้ขณะนั่งอยู่กับครอบครัวหรือเพื่อนฝูงก็ตาม โดดเด่นด้วยเบาะนั่งขนาดใหญ่ เพื่อความสะดวกสบายระบบอินโฟเทนเมนต์สุดล้ำ และสัมผัสแห่งความหรูหราที่รถยนต์ซูเปอร์พรีเมียมควรมีในด้านการออกแบบ Gemera เปรียบเสมือนรถยนต์แห่งอนาคตประตูเปิดขึ้นด้านบนทำให้รถดูล้ำสมัยยิ่งขึ้น ภายในใช้คาร์บอนไฟเบอร์และวัสดุคุณภาพสูงเพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแรงสูงสุด ดีไซน์แอโรไดนามิกช่วยรับประกันเสถียรภาพแม้ขณะขับขี่ ด้วยความเร็วสูง Gemera ยังโดดเด่นด้านความปลอดภัยอีกด้วย การรักษาการควบคุมรถความเร็วสูงเช่นนี้เป็นเรื่องยาก จึงมีระบบเบรกขั้นสูงระบบควบคุมการยึดเกาะถนนอัจฉริยะ และฟีเจอร์ช่วยเหลือการขับขี่ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ซึ่งหมายความว่ารถไม่เพียงแต่ขับเร็วเท่านั้นแต่ยังช่วยให้คุณปลอดภัยอีกด้วยอีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญของ Gemera คือแนวทางการใช้งานจริง ไฮเปอร์คาร์ส่วนใหญ่มักจำกัดอยู่แค่ในโชว์รูม และสนามแข่งแต่ Gemera ออกแบบมาเพื่อการขับขี่ ในชีวิตประจำวันมีพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถรองรับผู้โดยสารได้ สี่ คนและเดินทางไกลได้อย่างสะดวกสบาย การผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์สสารมืดและมอเตอร์ไฟฟ้านี้ ไม่เพียงแต่ให้พลังงานแต่ยังสร้างมาตรฐานใหม่ ให้กับรถยนต์ในอนาคตอีกด้วย รถยนต์คันนี้แสดงให้เห็นว่าการผสมผสาน อี วี เอส เข้ากับเครื่องยนต์แบบเดิม หากทำอย่างถูกต้องจะเหนือกว่าโซลูชันแบบด้านเดียวอย่างมาก นวัตกรรมทางวิศวกรรม สร้างความตกตะลึงให้กับอุตสาหกรรม Koenigsegg สร้างสรรค์ยานยนต์ที่ทำให้ผู้คนตั้งคำถามอยู่เสมอว่าเป็นไปได้อย่างไร และเครื่องยนต์สสารมืดรุ่นใหม่ของพวกเขาก็เป็นเครื่องพิสูจน์ปรัชญานี้ได้เป็นอย่างดี เครื่องยนต์นี้ไม่เพียงแต่มีขนาดเล็กและน้ำหนักเบาเท่านั้น แต่ยังทรงพลังจนสร้างความตื่นตะลึงให้กับอุตสาหกรรมยานยนต์ คำถามคือ Koenigsegg ทำอะไรถึงได้เครื่องยนต์ขนาดเล็กขนาดนี้ มาทำความเข้าใจกันแบบง่ายๆดีกว่า โดยทั่วไปแล้วหากคุณต้องการกำลังที่มากขึ้น คุณก็จำเป็นต้องใช้เครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้นนี่คือหลักการที่บริษัทรถยนต์ยึดถือแต่ Koenigsegg ได้ทำลายแนวคิดนี้ลง เครื่องยนต์สสารมืดมีขนาดกระทัดรัด และน้ำหนักเบามาก ทำให้ติดตั้งในรถยนต์ได้ง่าย ประโยชน์โดยตรงของเครื่องยนต์น้ำหนักเบาคือน้ำหนักรวมของรถลดลง และเมื่อน้ำหนักของรถลดลงความเร็ว และประสิทธิภาพจะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ นั่นหมายความว่าพลังที่มากขึ้น แต่พลังงานที่น้อยลงนี่คือสิ่งที่น่าทึ่งอย่างแรกทีนี้มาถึงเรื่องจริง พลังขับเคลื่อนดังกล่าวเกิดขึ้นได้อย่างไร เบื้องหลังความสำเร็จนี้คือเทคโนโลยีวิศวกรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของ Koenigsegg เครื่องยนต์นี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อลดการสูญเสียพลังงานให้น้อยที่สุด ในเครื่องยนต์ทั่วไปพลังงานจำนวนมากถูกสูญเสียไปเนื่องจากแรงเสียดทาน และการสูญเสียความร้อน อย่างไรก็ตาม เครื่องยนต์สสารมืดช่วยลดแรงเสียดทานได้อย่างมาก และปรับปรุงการจัดการความร้อน เพื่อให้มั่นใจว่าพลังงานจะถูกแปลงเป็นพลังงานสูงสุด นี่คือเหตุผลที่เครื่องยนต์นี้ให้กำลังขับที่เหนือกว่าเมื่อเทียบกับขนาด Koenigsegg ได้ใช้วัสดุขั้นสูง วัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงเหล่านี้ ทำให้เครื่องยนต์มีความทนทานและมีประสิทธิภาพ มีการใช้วัสดุอย่างคาร์บอนไฟเบอร์ และโลหะผสมคุณภาพสูง เพื่อรักษาน้ำหนักของเครื่องยนต์ให้เบา โดยไม่กระทบต่อกำลังและความทนทาน นี่คือเหตุผลที่เครื่องยนต์สสารมืดแม้จะมีขนาดเล็กแต่กลับมีความแข็งแกร่งอย่างยิ่งยวด และสามารถให้สมรรถนะสูงได้ นวัตกรรมสำคัญอีกประการหนึ่งคือการออกแบบในเครื่องยนต์ทั่วไปจำนวน และการจัดเรียงกระบอกสูบเป็นตัวกำหนดกำลังอย่างไรก็ตาม Koenigsegg ได้ออกแบบโครงสร้างกระบอกสูบเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของอากาศและเชื้อเพลิง เพื่อให้ได้กำลังสูงสุดจากทุกหยดของเชื้อเพลิง กระบวนการเผาไหม้ที่มีประสิทธิภาพสูงนี้คือหัวใจสำคัญของเครื่องยนต์สสารมืดด้วยเหตุนี้ แม้จะมีขนาดเล็กแต่กำลังขับของมันก็ไม่น้อย หน้าเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ความชาญฉลาดของเครื่องยนต์ก็น่าสังเกตเช่นกัน มาพร้อมเซ็นเซอร์และระบบจัดการที่ใช้ เอ ไอ คอยตรวจสอบประสิทธิภาพของเครื่องยนต์อย่างต่อเนื่อง หากเกิดความร้อนสูงเกินไประบบจะปรับอุณหภูมิทันที หากการไหลของน้ำมันเชื้อเพลิงหยุดชะงักระบบจะแก้ไขให้ การปรับแบบเรียลไทม์นี้ทำให้เครื่องยนต์สสารมืดมีความชาญฉลาดยิ่งขึ้น Koenigsegg ยังได้ออกแบบเครื่องยนต์นี้ โดยเฉพาะเพื่อให้เครื่องยนต์ทำงานสมดุลกับมอเตอร์ไฟฟ้า การทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์นั้นสมบูรณ์แบบ จนคุณแทบไม่รู้เลยว่าเครื่องยนต์กำลังทำงาน หรือมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังทำงานอยู่ การเปลี่ยนผ่านที่ราบรื่นนี้ทำให้ Gemera โดดเด่นกว่ารถยนต์ไฮบริดรุ่นอื่นๆ อีกหนึ่งคุณสมบัติพิเศษคืออัตราส่วนกำลังต่อน้ำหนักของเครื่องยนต์ ซึ่งหมายถึงกำลังที่เครื่องยนต์ส่งออกมาเมื่อเทียบกับน้ำหนัก อัตราส่วนกำลังต่อน้ำหนักของเครื่องยนต์สสารมืดนั้น น่าประทับใจอย่างยิ่งจนสามารถเทียบชั้นกับเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ที่สุด ในอุตสาหกรรมได้ ไม่มีใครเคยจินตนาการถึงพลังมหาศาลเช่นนี้ ในสภาพแวดล้อมที่มีน้ำหนักเบาเช่นนี้มาก่อน สิ่งที่ทำให้วงการยานยนต์ประหลาดใจมากที่สุดคือ Koenigsegg สามารถทำทั้งหมดนี้ได้ โดยไม่ประนีประนอมใดๆ โดยปกติแล้วเมื่อเครื่องยนต์มีขนาดเล็กลง และเบาลงกำลังหรือความทนทานจะลดลงแต่เครื่องยนต์สสารมืดกลับไม่เป็นเช่นนั้นณจุดนี้กำลังเครื่องยนต์จะยังคงเดิม ประสิทธิภาพยังคงเดิม และเทคโนโลยีก็ก้าวหน้ามาก จนเครื่องยนต์นี้สามารถเปลี่ยนแปลงแผนงานได้ในอีกหลายปีข้างหน้า ผลกระทบต่อตลาดโลกเมื่อพูดถึงผลกระทบต่อตลาดโลกเครื่องยนต์สสารมืดของ Koenigsegg ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีใหม่ เท่านั้นแต่ยังเป็นการปลุกให้อุตสาหกรรมรถยนต์ทั่วโลกตื่นตัวอีกด้วยก่อนหน้านี้บริษัทระดับโลกอย่างเทสลา บิท โตโยต้าและวอล์กสเวเกนต่างมุ่งเป้าไปที่ อี วี เอส หรือรถยนต์ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว พวกเขาเชื่อว่าอนาคตขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่และมอเตอร์ไฟฟ้าเท่านั้น อย่างไรก็ตาม Koenigsegg ได้สั่นคลอนความคิดนี้ด้วยเอนจินสารมืดพวกเขาได้พิสูจน์แล้วว่าเกมนี้ไม่ได้มีแค่ด้านเดียว แต่สามารถเล่นได้หลากหลายรูปแบบนี่คือเหตุผลที่ทำให้เกิดการถกเถียงกันในตลาดโลกว่าอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวจะคงอยู่ได้จริงหรือไม่ ก่อนอื่นมาพิจารณาผลกระทบต่อเทสลากันก่อนโมเดลธุรกิจทั้งหมดของ elon musk อิงกับ อี วี จุดแข็งที่สุดของเทสลาคือวิสัยทัศน์ที่มุ่งสู่ อี วี เพียงอย่างเดียว แต่ด้วยการเปิดตัวเครื่องยนต์สสารมืดผู้คนเริ่มตั้งคำถามว่าเครื่องยนต์ไฮบริดหรือเครื่องยนต์แบบใหม่ จะมีอนาคตควบคู่ไปกับ อี วี เอส หรือไม่ หากคำตอบคือใช่เทสลาจะต้องเปลี่ยนกลยุทธ์นี่เป็นเรื่องที่น่ากังวลสำหรับเทสลาเพราะจนถึงตอนนี้พวกเขายังไม่ได้มุ่งเน้นไปที่เทคโนโลยีไฮบริดหรือเครื่องยนต์เลย จากนั้นก็มาถึงบิตซึ่งกลายเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดของโลกธุรกิจของบิตก็มีพื้นฐานมาจากรถยนต์ไฟฟ้าเช่นกัน โดยบิตได้แซงหน้าเทสลาในตลาดจีนไปแล้ว แต่แนวทางใหม่ของ Koenigsegg จะกดดันให้บิตต้องก้าวไปไกลกว่าแค่ อี วี เอส หากโลกเริ่มนำเครื่องยนต์ไฮบริดมาใช้เหมือนสสารมืดบิตก็จะต้องเปลี่ยนแปลงสายผลิตภัณฑ์ครั้งใหญ่ เช่นกันบริษัทอย่างโตโยต้าและฮอนด้าต่างก็กำลังพัฒนารถยนต์ไฮบริดอยู่แล้ว สำหรับพวกเขาเครื่องยนต์ Koenigsegg นี้เป็นเครื่องยืนยันว่าเส้นทางที่พวกเขาเลือกนั้นไม่ได้ผิดไปเสียทีเดียว โตโยต้ากำลังมุ่งเน้นไปที่การขับเคลื่อนแบบไฮบริดอยู่แล้ว และตอนนี้ความสำเร็จของเครื่องยนต์สสารมืดอาจพิสูจน์ได้ว่าเทคโนโลยีไฮบริดมีอนาคตที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีก สิ่งนี้จะช่วยฟื้นความเชื่อมั่นให้กับบริษัทญี่ปุ่น ในตลาดโลกในยุโรปเทสลาและ Volkswagen กำลังพยายามก้าวไปข้างหน้าในการแข่งขันรถยนต์ไฟฟ้าอย่างไรก็ตามชาวยุโรป เป็นที่รู้จักในเรื่องความรัก ในเทคโนโลยีและนวัตกรรม หากเครื่องยนต์สสารมืดของ Koenigsegg มอบสมรรถนะ และประสิทธิภาพอันน่าประทับใจตลาดยุโรปก็อาจพร้อมนำมันมาใช้ทันที ผลกระทบจากเครื่องยนต์นี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มรถหรูและรถสปอร์ตจะรุนแรงมาก ส่วนตลาดสหรัฐอเมริกาก็จะได้รับผลกระทบไม่มากนัก รถยนต์ไฟฟ้า อี วี เอส ถูกมองว่าเป็นกุญแจสำคัญสู่อนาคตสีเขียว แต่ลูกค้าชาวอเมริกันต้องการทั้งพละกำลังและระยะทาง หากเครื่องยนต์สสารมืดสามารถมอบทั้งสองสิ่งนี้ ได้ผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์ชาวอเมริกัน ก็จะยอมรับมันอย่างเต็มใจ สิ่งนี้จะกดดันให้บริษัทต่างๆ เช่น Ford จี เอ็ม และ Tesla นำเทคโนโลยีที่คล้ายคลึงกันมาใช้ด้วย ผลกระทบต่ออีกประเด็นสำคัญทั่วโลกคือโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการชาร์จความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของ อี วี เอส คือสถานีชาร์จ ยังไม่มีให้บริการในทุกพื้นที่ แต่หากเครื่องยนต์อย่างสสารมืดพร้อมใช้งานผู้คน ก็จะมีทางเลือกโดยไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่หมด สิ่งนี้จะส่งผลกระทบต่อนโยบายของประเทศที่มีแผน อี วี เพียงอย่างเดียว รัฐบาลจะพิจารณาว่าการลงทุนใน อี วี เพียงอย่างเดียวนั้นถูกต้องหรือไม่หรือควรส่งเสริมเทคโนโลยีไฮบริดด้วย นักวิเคราะห์ตลาดเชื่อว่าเครื่องยนต์สสารมืดของ Koenigsegg จะเป็นตัวกระตุ้นในอนาคต ซึ่งหมายความว่าแม้ว่ารถยนต์ของ Koenigsegg จะจำกัดอยู่แค่กลุ่มรถหรูและรถไฮเอนด์แต่เทคโนโลยีของพวกเขาจะปูทางให้กับบริษัทอื่นๆ บางทีเทสลา บิตหรือบริษัทอื่นๆ อาจพยายามพัฒนาเครื่องยนต์ที่คล้ายคลึงกันในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า จากมุมมองของลูกค้าผู้คนทั่วโลกกำลังมองหาตัวเลือกที่ชาญฉลาดและใช้งานได้จริงมากขึ้น พวกเขาต้องการรถยนต์ที่ไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทางชาร์จไฟง่าย และให้สมรรถนะสูงแนวคิดไฮบริดของเครื่องยนต์สสารมืดตอบโจทย์ความต้องการนั้นได้อย่างแท้จริง ดังนั้นกระแสตอบรับในตลาดโลกจึงน่าจะเป็นไปในทางบวก ซึ่งจะผลักดันให้อุตสาหกรรมยานยนต์ทั่วโลกต้องทบทวนตัวเองเรื่องราวของอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้าล้วน ซึ่งดำเนินมาจนถึงปัจจุบันได้ถูกเปิดบทใหม่แล้ว บทนี้เรียกว่าการปฏิวัติไฮบริดในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า คงต้องจับตาดูว่าการปฏิวัติครั้งนี้จะเป็นความท้าทายสำหรับบริษัทรถยนต์ไฟฟ้ามากเพียงใด และจะเปลี่ยนแปลงทิศทางของตลาดโลกอย่างไร หากเรามองอุตสาหกรรมรถยนต์ในปัจจุบันรถยนต์ไฟฟ้า อี วี เอส หรือรถยนต์ไฟฟ้าได้กลายเป็นเทรนด์ที่ใหญ่ที่สุด เทสลา บิทและบริษัทอื่นๆ อีกมากมายต่างอ้างว่าอนาคตจะใช้แบตเตอรี่ทั้งหมด พวกเขาเชื่อว่าเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลล้าสมัยแล้ว และรถยนต์ไฟฟ้า อี วี เอส คือกุญแจสำคัญสู่อนาคตสีเขียว แต่เครื่องยนต์สสารมืดของ Koenigsegg กลับท้าทายแนวคิดนี้โดยตรง Koenigsegg ระบุว่าแบตเตอรี่มีข้อจำกัดเวลาในการชาร์จค่อนข้างนานระยะทางที่วิ่งได้นั้นน่ากังวล และต้นทุนการผลิตแบตเตอรี่ก็สูง ในสถานการณ์เช่นนี้ มีเพียงเทคโนโลยีไฮบริดเท่านั้น ที่จะสร้างสมดุลที่แท้จริงได้ ประการแรกคือเวลาในการชาร์จ การชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าให้เต็มมักใช้เวลาหลายชั่วโมงเทสลาและบิทได้นำระบบชาร์จเร็วมาใช้แล้ว แต่ก็ยังไม่ง่ายเหมือนการเติมน้ำมันเบนซินหรือดีเซล ข้อดีของไฮบริดสสารมืดคือแม้แบตเตอรี่จะหมดเครื่องยนต์ ก็ยังสามารถสำรองไฟได้ทันที ไม่ต้องรอที่สถานีชาร์จ ข้อกังวลหลักของ อี วี เอส คืออายุการใช้งานแบตเตอรี่ หากคุณเดินทางไกลจำเป็นต้องชาร์จบ่อยๆ Koenigsegg อ้างว่าเครื่องยนต์สสารมืดเมื่อทำงานรวมกับแบตเตอรี่ สามารถให้ระยะทางวิ่งได้มากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร ซึ่งหมายความว่าคุณไม่ต้องกังวลว่ารถจะดับกลางทางแม้จะเดินทางไกลก็ตามปัจจุบัน รถยนต์ไฟฟ้า อี วี เอส มีราคาแพงโดยเฉพาะแบตเตอรี่ การเปลี่ยนหรือซ่อมแซมแบตเตอรี่ก็มีค่าใช้จ่ายสูงเช่นกัน เครื่องยนต์สสารมืดทำให้เทคโนโลยีไฮบริดมีความทนทานมากขึ้น เนื่องจากแบตเตอรี่มีภาระน้อยลงและต้องเปลี่ยนบ่อยน้อยลงเนื่องจากเครื่องยนต์ ซึ่งอาจช่วยลดต้นทุนในระยะยาวได้ และที่สำคัญที่สุดคือประสบการณ์ อี วี เอส มอบประสบการณ์การขับขี่ที่นุ่มนวลและเงียบ แต่หลายคนอาจรู้สึกว่ากำลังและเสียงของเครื่องยนต์ยังไม่เพียงพอแต่ไฮบริดสลิสารมืดกลับสร้างสมดุลให้กับรถรุ่นนี้ คุณจะได้สัมผัสความนุ่มนวลของรถยนต์ไฟฟ้าและความเร้าใจของเครื่องยนต์ ซึ่งหมายความว่าคุณจะได้รับประสบการณ์การขับขี่ที่มากขึ้นเป็นสองเท่า ทีนี้มาพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนกัน รถยนต์ไฟฟ้า อี วี มักถูกเรียกว่าสะอาดเพราะไม่ปล่อยควันพิษอย่างไรก็ตาม ความจริงก็คือแบตเตอรี่จำเป็นต้องใช้โลหะหายากเช่นลิเธียมโคบอลต์และนิกเกิลซึ่งสกัดได้จากการทำเหมือง ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมาก ยิ่งไปกว่านั้นการสิ้นเปลืองแบตเตอรี่ก็เป็นปัญหาใหญ่เช่นกัน เครื่องยนต์สสารมืดไม่สามารถเรียกได้ว่าสะอาดหมดจดเพราะใช้เชื้อเพลิงอย่างไรก็ตาม เครื่องยนต์นี้มีประสิทธิภาพมากจนผลิตพลังงานได้มากขึ้น โดยใช้เชื้อเพลิงน้อยลงช่วยลดมลพิษ และเนื่องจากไม่ได้ขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่ทั้งหมดภาระในการผลิตและการสูญเสียจากแบตเตอรี่จึงลดลง ลองคิดดูแบบนี้เครื่องยนต์นี้ช่วยเชื่อมช่องว่างระหว่างรถยนต์ไฟฟ้า อี วี เอส กับเครื่องยนต์รุ่นเก่า Koenigsegg แย้งว่าเราไม่ควรเลือกเดินตามเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งการมุ่งเน้นแต่ อี วี เอส เพียงอย่างเดียวอาจก่อให้เกิดอันตรายได้ เนื่องจากการผลิตแบตเตอรี่ และการจัดการขยะอาจกลายเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ได้ เครื่องยนต์อย่างเช่นไฮบริดสสารมืดจะช่วยลดภาระนี้ได้ ซึ่งจะช่วยลดปริมาณคาร์บอนฟุตพรินท์และรับประกันการใช้งานเทคโนโลยีอย่างสมดุลท้ายที่สุดแล้ว การแข่งขันระหว่างรถยนต์ไฟฟ้า อี วี และไฮบริดสสารมืดนั้นเป็นเรื่องของความพิเศษเฉพาะและความสมดุล อี วี อ้างว่าทุกอย่างจะใช้แบตเตอรี่ขณะที่ Koenigsegg แย้งว่า เราต้องสร้างสมดุล เครื่องยนต์ขนาดเล็กแบตเตอรี่ขนาดเล็ก และทั้งสองอย่างผสานกันเพื่อสร้างเส้นทางที่ยั่งยืนและยั่งยืน บางทีนี่อาจเป็นเหตุผลที่ผู้คนเรียกเครื่องยนต์สสารมืดว่า ไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่เป็นทิศทางใหม่ ทีนี้คำถามสำคัญสำหรับคุณคือ คุณคิดว่าเครื่องยนต์สสารมืดของ Koenigsegg จะเหนือกว่า อี วี เอส ได้จริงหรือไม่ หรือมันจะยังคงเป็นเพียงการทดลองทางเทคโนโลยีขั้นสูงอีกชิ้นหนึ่งความคิดเห็นของคุณสำคัญกับเรามาก โปรดแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องแสดงความคิดเห็น และใช่ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบวิดีโอนี้ หากคุณชอบข้อมูลนี้กดติดตามช่องเพื่อเป็นคนแรกที่จะได้รับข่าวสารที่น่าตื่นเต้นแบบนี้แล้วพบกันใหม่ ในวิดีโอหน้าพร้อมเรื่องราวใหม่ๆ ที่น่าประหลาดใจอีกเรื่องหนึ่ง